สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้าของมื้อวันที่ 21 นะครับ วันอาทิตย์ที่ 21 ธันวาคม 2568 นะครับ เมื่อวานนี้พ่อเฮงได้นำเสนอแนวทางของอาจารย์ดาวพระเสาร์ในชุด 3 ตัว 4 หางนะครับ ในชุด 3 ตัว 4 หางได้นำเสนอไปแล้ว แล้วก็สิขาดอีกอยู่ชุดหนึ่งนะครับ คือ 2 ตัวนะครับ 2 ตัวอีก 4 คู่ นี่สิขาดอีกอยู่ชุดนี้ มื้อนี้พ่อเฮงก็เลยสินำเสนอต่อเนื่องเลยนะครับ เพื่อพี่น้องท่านผู้ชมสิได้รับชมแบบต่อเนื่องนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ เพิ่นส่งมาก็ต้องฟ้าวลงไปให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งกัน เพราะว่าจะได้นำเอาแนวทางไปพิจารณานะครับ แนวทางของอาจารย์ดาวพระเสาร์ เดี๋ยวมาเบิ่งไปนำกันนะครับ ของอาจารย์ดาวพระเสาร์ในงวดนี้ 2 มกราคมเนาะครับเนาะ ชุด 2 ตัว สองตัวของเพิ่นนี่ก็สิมี นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวให้เบิ่งกันนะครับ บางท่านก็อาจจะแคปไว้ทั้งหมดนะครับ ได้บ่ครับ ทั้งชุดเต็ม ทั้งสามตัวสี่หาง แล้วก็สองตัวสี่หางคือกัน FC หลายๆ ท่านก็บอกว่าให้แคปเอาแน่นะครับ เอาต้นฉบับนำแน่ ต้นฉบับก็แคปไปเนาะครับเนาะ มีอยู่สี่ชุดนะครับ นี่มี ก็สิมี 93 นะครับ แล้วก็สิมี 94 มี 81 มี 82 จะมีทั้งหมดอยู่สี่คู่นะครับ มีทั้งหมดอยู่สี่คู่ นี่ตัดออกมาแล้วมีอยู่สี่คู่นะครับ พ่อเฮงเบิ่งคักแล้ว ก็คงสิบ่พลาดนะครับ มีอยู่สี่คู่ มี 93 94 81 82 มีเท่านี้นะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พี่น้องแคปเอาไว้นะครับ แคปเอาไว้ กันหาเทื่อชื่นชอบจะค่อยลงทุนนะครับเด้อ คันเฮาบ่มัก เฮาบ่ชอบ เฮาก็ผ่านนะครับ ปล่อยผ่านไป เพราะว่าบ่มีไผฮู้ว่ามันจะออกตัวใดมาตัวใดนะครับ บางเทื่อดังๆ กระแสมาหนักๆ ก็บ่ออกก็มีนะครับ อันนี้เป็นแนวทาง ซึ่งพี่น้องท่านผู้ชมก็เคยติดตามอาจารย์เพิ่นมาหลายงวดนะครับ ก็มีเข้าก็มี แต่ว่าก็เข้าหลายกว่านะครับ เข้าหลายกว่า งวดนี้เพิ่นตัดสองตัวออกมานี่สิบ่คือกันเลยนะครับ แทบสิบ่คือกันเลยล่ะไป กับไอ้ชุดสามตัวนี่นะครับ สิมีคือกันอยู่ตั้งแต่ 94 นะครับ 93 ส่วน 81 82 นี่สิมาชุดนี้นะครับ มาชุดล่างๆ นี่ มี 93 94 81 82 พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางโชคลาภนะครับ ของอาจารย์ดาวพระเสาร์ เพิ่นสิมีชุดเต็มและชุดสี่ตัว แล้วก็ชุดสองตัว สิมีอยู่สามสเต็ปนะครับ มีอยู่สามขั้น พี่น้องก็เคยติดตามเพิ่นแล้วก็สิฮู้นะครับ เพิ่นสิให้มาเรื่อยๆ ทีแรกเพิ่นสิเบิ่งชุดเต็มก่อน เพิ่นว่าเจ้าค่อยสิฮู้จักว่าเพิ่นเอามาแต่ไสนะครับ เอาชุดเต็มมาให้เบิ่งก่อน แล้วเพิ่นก็คัดออกจากชุดเต็ม คัดออกมาสามตัวนะครับ เอาสามตัวสี่หางคัดออกมานะครับ เพิ่นให้ประมาณสี่หาง ในสี่หาง จำนวนสี่หางก็จะคัดอีกคือตัดสองตัว ตัดสองตัวก็ตัดออกมาจากสามตัวนั่นแหละนะครับ จะเป็นสี่หางคือกัน พี่น้องแคปเอาไว้นะครับเด้อ ไว้ถ้าเบิ่ง ไว้ถ้าพิจารณานะครับ ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องท่านผู้ชมนะครับผมที่ให้เกียรติติดตามรับชม และก็ให้ความไว้วางใจกับทางช่องนะครับ ได้ที่นำเอาแนวทางของอาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับ มานำเสนอกับพี่น้องท่านผู้ชม ทางช่องทางพ่อเฮงก็อยากให้พี่น้องมีโชคลาภนะครับเนาะ เป็นการนำเสนอนะครับเด้อ พ่อเฮงก็บ่ฮู้ว่ามันจะออกหรือบ่ออกคือกัน แต่ว่าแนวทางของอาจารย์ก็พาเฮาโชคดีมาหลายงวดอยู่นะครับ ทั้งสามตัว ทั้งสามตัวโต๊ด สามตัวตรง ทั้งสองตัว ก็มีให้เห็นอยู่ตลอดนะครับ มีให้เห็นอยู่ตลอด คืองวดที่ผ่านมาเนี่ยก็ เอา ขนาดพ่อเฮงเขียนผิดก็ยังเข้า เห็นบ่ครับ นี่ แต่ว่าเข้าสองตัวนะครับ เข้า 59 95 ขนาดว่าเขียนผิดนะครับ งวดนี้พี่น้องก็คงสิโชคดี คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอาจารย์แม่นเพิ่นหลุดเพิ่นก็ต้องมีสองตัวติดมานะครับ บ่เข้าสามตัวเพิ่นก็ต้องมีสองตัวติดมาคือเก่า พ่อเฮงก็เลยว่าของอาจารย์ดาวพระเสาร์นี่เป็นแนวทางได้นะครับ สิให้เฮาเข้าคู่งวดมันก็เป็นไปบ่ได้ มันก็มีเข้ามีหลุด แต่ว่าเข้าหลายกว่านะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ แคปเอาไว้ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใดอยากได้ลอตเตอรี่ตามนี้ก็ลองหยิบเบิ่ง หาเทียบเป็นโชคลาภนะครับ เอา ก็ขอให้พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮง ให้โชคๆ กันหมาน ให้ร่ำๆ รวยๆ นะครับ งวดนี้ก็ให้มีโชคลาภนำกันสู่ผู้สู่คนนะครับ เดี๋ยวจั่งมาตามกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ